โลเอาไปลองก่อนได้เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูไม่แนะนำสั่งปริมาณเยอะเลยจ้ะพี่ๆหนูจะปักแค่ตะกร้า1 โลให้ลูกค้าได้กดส่วนใครอยากได้ปริมาณเยอะเลือกซื้อได้เลยนะคะหนูทำตะกร้าให้ลูกค้าได้กดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าหนูเข้าใจคนกินคนทานนะพี่ๆสำหรับหนูก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น นะคะหนูสั่งซื้อของนะคะพี่ๆจ๋าอย่างเช่นข้าวเม่าสดเนาะถ้าหนูเป็นลูกค้าหนูจะลองก่อนแค่1 กิโลกรัมนะคะหนูจะลองก่อน ติดใจค่อยกลับมาสั่งใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ หนูการันตีความสดใหม่ให้ลูกค้านะคะเรามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแน่นอนนะคะพี่จ๋าบอกว่าเป็นข้าววันนี้ก็คือวันนี้หมดก็คือหมดค่ะพี่ๆหมดก็คือหมดมีเหลือก็คือมีเหลือค่ะพี่ๆจ๋าเนี่ยตอนนี้ใครสั่งมาตอนนี้ยังทันนะคะยังทันหนูนั่งรอเอาข้าวอยู่นะคะหนูนั่งรอเอาข้าวอยู่กินได้เลยจ้ะพี่ๆข้าวเม่าสดเป็นข้าวที่ทานได้เลยเนี่ยตัวนี้เป็นข้าวพร้อมทานแล้วเพิ่งออกมาจากครกใหม่ๆเลยข้าวอ่อนๆพร้อมทานนะคะหยิบทานได้เลยทานในระหว่างวันได้เคี้ยวเล่นได้เป็นของทานเล่นนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ออกมาไว้แบบนี้เหมือนหนูนะหนูเอาออกมาโชว์พี่ๆเฉยๆเด้อ หนูแพ็คซีลไปให้ลูกค้าเอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิมเปิดถุงปิดปากถุงทันทีมะพร้าวไม่มีเลยค่ะพี่ๆมะพร้าวไม่มีเลยมะพร้าวนะถ้าสมมุติว่าหนูเปิดตะกร้านะมันจะเป็นราคาแพงเลยนะพี่ๆมันจะเป็นราคาแรงมากหนูซื้อมาอ่ะหนูพูดตรงๆเลยนะหนูไปซื้อมะพร้าวตอนนี้ลูกละ35 บาทถ้าหนูจะขายหนูต้องขายลูกละ45-50 บาทเลยนะพี่ๆแล้วทีนี้ถ้าหนูเปิดตะกร้าเนาะ ตะกร้ามันไม่ถึง150อ่ะมันจะมีค่าขนส่งซึ่งจะเป็นมะพร้าวแพงมากลูกค้าหาซื้อตามบ้านจะโอเคกว่า เพราะว่าราคามะพร้าวตอนนี้อยู่ที่35 บาทเลยค่ะ หนูไปซื้อมาทำข้าวเม่าคลุกมาโชว์พี่ๆอ่ะ35 บาท อันนี้เป็นข้าวเม่าที่ตำออกมาเมื่อกี้เลยนะคะเป็นข้าวเม่าที่ตำออกมาเมื่อกี้เลยพี่ๆนี่ดูข้าว อ่อนมากๆเลย ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวให้พ่อค้าไลฟ์แป๊บหนึ่ง
นะครับรอบส่งวันนี้นะครับในไลฟ์นะครับใครสนใจจิ้มตะกร้าสั่งซื้อได้เลยเด้อนะครับผม ข้าวเม่าสดกอยสดนะรอบตำวันนี้รอบส่งวันนี้เลยนะครับข้าวหอมๆใหม่ๆนิ่มๆนะครับผมข้าวใหม่ๆหอมๆนิ่มๆเลย ใครสนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ข้าวเม่าสดกอยสดนะครับข้าวเม่าสดกอยสดนะในไลน์นี้นะครับผม รับส่งวันนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อุ้ย เท่าไหร่1กิโลกรัมนะครับ100 บาทนะครับ เนาะนะครับผม1กิโลกรัมอาจมีค่าจัดส่งเล็กน้อยนะครับผมเนาะนะครับตะกร้าที่2 2กิโลกรัม200 บาทส่งฟรีนะครับ จิ้มตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยเนาะนะครับผม บางท่านก็ได้1กิโลกรัม100 บาทส่งฟรีนะครับผมแล้วแต่ account ของลูกค้าแต่ละท่าน เห็นคูปองส่วนลดส่งฟรีไม่เหมือนกันนะครับ เช็คดูราคาก่อนได้เลยนะเช็คดูราคาก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับ รอบตำวันนี้นะครับรอบส่งวันนี้เลยเนาะตำใหม่ทุกวันนะครับส่งออกทุกวันเด้อนะครับผม ส่งฟรีไหมนะครับลองจิ้มตะกร้าดูนะครับพี่นะครับผมถ้าตะกร้าที่1นะครับ อาจจะเห็นค่าจะส่งเล็กน้อยนะครับ106 บาท112 บาทแล้วแต่บางท่านก็ได้1กิโลกรัม100 บาทส่งฟรีนะครับผม ตะกร้าที่2 2กิโลกรัม200 บาทส่งฟรีเลยนะครับผม นะครับ2กิโลกรัมขึ้นไปนะครับส่งฟรีเนาะนะครับผม ลองจิ้มตะกร้าด้านล่างซ้ายมือดูเนาะนะครับ1กิโลกรัมอาจมีค่าจะส่งเล็กน้อยนะครับ บางท่านก็ได้106 บาท112 บาท129 บาทอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเห็น1กิโลกรัม100 บาทนะครับยืนยันออเดอร์ผ่านไลน์ได้เลยนะครับส่งฟรีเนาะสั่งไปชิมไปทานกันได้เลย ส่งใหม่ทุกวันนะครับส่งใหม่ทุกวันนะครับส่งหมดทุกวันนะครับผม สั่งในไลน์นี้นะครับรอบส่งวันนี้นะยังว่างยังทันอยู่นะครับผมเนาะในไลน์นี้นะครับผมถ้าไปเจอกันช่วงเที่ยงนะครับช่วง5 โมงนะครับถ้าไปสั่งนะอาจตัดรอบเป็นวันถัดไปนะครับผม ตำใหม่ทุกวันส่งหมดทุกวันนะครับ ใหม่ทุกวันนะครับใหม่ทุกวันนะเป็นข้าวใหม่ตำใหม่เลยนี่ฮะในไลน์นี้ก็เป็นการตำใหม่เลยนะครับตำใหม่ส่งออกใหม่ทุกวันนะครับหมดทุกวันด้วย ใครสนใจนะครับจิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ ด้านล่างซ้ายมือเด้อ สดใหม่ทุกวันนะครับผมนะครับตำใหม่เลยนะครับไลฟ์นี้ก็เป็นรอบตำของวันนี้นะ
เอาข้าวคือเฮียแหละ
ทำอย่างนี้แล้วมันโอ้
เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมีไลฟ์คั่วข้าวนะคะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพามาดู
ก็ยังไม่ได้ไปเกี่ยวบอก
บอกไปที่หลัง
อ๋อ
<laughs> ตอนเย็นอาจจะมีไลฟ์คั่วข้าว ใครสนใจสินค้าจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ กิโลกรัมละ100 บาทนะคะพี่จ๋า2 กิโลส่งฟรีนะคะ กี่วันถึงคะพี่ๆอยู่จังหวัดไหนกันคะสั่งมาวันนี้ส่งให้วันนี้นะคะถ้าเป็นภาคอีสาน 1-2 วันนะคะกรุงเทพมหานคร 1-2 วันภาคเหนือภาคใต้เขตชลบุรีระยอง 2-3 วันนะคะเป็นขนส่งแฟลชนะคะ สั่งมาวันนี้ตอนนี้ได้รอบตามวันนี้เลยบางใหญ่ 1-2 วันนะคะพี่ๆจ๋า 1-2 วันนะคะรอบตำและส่งออกวันนี้เลยค่ะ ข้าวกำลังตำให้เลยนะคะพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆค่ะแนะนำจิ้ม1 กิโลกรัมเด้อพี่ๆจ๋าแนะนำจิ้ม1 กิโลกรัมได้เลย คอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้นะคะ สั่งมาวันนี้ส่งให้รอบวันนี้นะคะพี่พี่ พี่พี่ลองจิ้มเข้าไปที่ตะกร้านะ เพราะว่าคูปองขึ้นไม่เหมือนกันเลยจ้า ส่วนมากวันนี้นะ หนูขอดูออเดอร์ก่อน ส่วนมากวันนี้จะได้100 บาทส่งฟรีกันเยอะ มีจากการตำใหม่ๆ แต่หนูปั้นให้ดู ลูกค้าจ๋า ลูกค้าลองกำข้าวสารอยู่ที่บ้านดูนะ ข้าวสารที่บ้านลูกค้ากำจะได้เหมือนหนูหรือเปล่า หนูจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้หนูกำ อันนี้คือข้าวอ่อน ข้าวอ่อนจะยืดหยุ่นตามแรงมือที่หนูกดเข้าไป ใครอยากจะเปรียบเทียบว่าข้าวเม่ากับข้าวสารเหมือนกันหรือเปล่า แตกต่างกันนะคะ พี่ๆลองกดข้าวสารอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้จะเป็นร่องเหมือนของหนูไหม แล้วข้าวจะอยู่ในมือไหมนะคะ ถ้าใครเปรียบข้าวเม่ากับข้าวสารใส่กัน เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเปรียบข้าวเม่ากับข้าวสารใส่กันนะคะ หนูก็เลยอ่ะนี่เลย ข้าวสารที่ลูกค้ากำจะได้ตามรอยมือหนูไหม อันนี้คือข้าวอ่อน ข้าวอ่อนตำเมื่อกี้เลย เอาออกจากครกมาให้ลูกค้าดูนะคะ จริงๆแล้วข้าวเม่าไม่ควรอยู่แบบนี้นะคะ ไม่ควรอยู่แบบนี้แต่ว่าหนูขอออกมาให้ลูกค้าได้ดูมันต้องอยู่ในถุง แกะถุงทานได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวที่คั่วสุกแล้วนะคะ พี่จ๋าเป็นข้าวที่คั่วสุกแล้วทำจากข้าวเหนียวในระยะอ่อนเท่านั้นทำจากข้าวเหนียวในระยะอ่อนๆเท่านั้นนะคะนำมาคั่วแล้วนำมาตำตอนเย็นอาจจะมีไลฟ์สดการคั่วนะคะ พี่จ๋าเดี๋ยวรอพี่ๆเขาเกี่ยวข้าวมาก่อน เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะ วันนี้พี่เขาจะไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวถ้ามีไลฟ์สดคั่วเดี๋ยวพามาดูนะคะ พี่จ๋าแกะกินได้เลยเด้ออันนี้เป็นข้าววันนี้นะคะ ที่หนู